สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ มาค่ะทุกคนวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่เกม Mahjong Ways 2กันอีกเช่นเคยเลยนะคะหลังจากที่ได้ลองเล่นไปนะทุกคนนะก็
我諗下先。
อยากตามอีกสักรอบนึงนะทุกคนนะมันก็โอเคอยู่แหละนะแต่วันเนี้ย
爽手啲啦，掹多份啦。
เติมเครดิตกันเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ เติมมา 5,000 เลย มาเลย <laughs> ลองดูนะทุกคน bet 100มันจะเป็นยังไง
一点红，
จะรอดไหม
东园一点红，
เออ ยังไงก่อน bet 100เลยนะ โอ้โห ขอกดเองดูนะ ยังไงเนี่ย ยังไง เอ้ย ทุกคน เอ้ย
东园一点红，五条。
โอ้โห โห รอดไหมเนี่ย bet 100เลยนะ เอ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย 2 ตัว scatter เมื่อกี้ เอาละ เฮ้ย ทุกคนคะ อย่าหาทำตามนะคะ ทุกคนนะ มีน้อยเล่นน้อยนะคะ อุ้ย
二条，
คน มันยังไง ต่อไหม แล้วก็ไม่ต่อ อุ้ย scatter 3 ตัว มาแล้ว โอ้โห ทุกคน เกือบไม่รอดนะ แล้วต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงอะ เหลืออยู่แค่1,000เนี่ย กลุ้มใจเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
二条，
ยังไง เข้าแล้ว จะได้กลับคืนมาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเป็นสภาพนี้ โอ้โห 350 เอาไม่เป็นไร เหลือตั้ง7รอบ ยังไง เออ มา ไม้2ตัว โอ้โห ไม่ได้ใช้ด้วย โอ้โห เออ นั่นแหละ ได้ใช้ ได้อยู่ โอ้โห เหลือ3รอบ โอ้โห เบ็ด100เลยนะ ทุกคน อุ้ย เฮ้ย มา เอาอีก โอ้โห ไม่ต่อ มาเราได้ 5,000 เราคืนแล้วทุกคน ยังไง
二条，
เออ ยังได้อยู่ นั่นแหละ อุ้ย ทุกคน ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ได้อยู่ โอ้โห โอเคทุกคน เกือบไม่รอดนะ โอ้โห ไปค่ะทุกคน ก่อนที่มันจะไม่เหลือนะทุกคนนะ ไม่อยู่ต่อนะคะ โหดมากเลยวันนี้ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ